สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Pipat Wongwiwat นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็วันนี้มีคณะ พระสงฆ์นะครับ แล้วก็พุทธศาสนิกชนนะครับ มา รับพุทธเจ้าองค์ดำนะครับ ซึ่งจัดทำนะครับที่ประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะครับ จากเมืองนาลันทานะครับ วันนี้จะมารับพระพุทธรูปนะครับ จำลอง2รูปนะครับ ซึ่ง รูปแรกนะครับก็จะนำไปประดิษฐานนะครับ ที่วัดโนนทองหลางอำเภอโพธิ์ทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็จะไปประดิษฐานนะครับ ที่พุทธอุทยาน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็มีการนัดหมายนะครับ พระธรรมวชิระธีรคุณนะครับ ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มารับนะครับพระด้วยตนเอง ซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่รับพระพุทธรูปแล้วนะครับ ก็จะนำไปทำพุทธาภิเษกนะครับ ที่พุทธอุทยานนครสวรรค์นะครับ ซึ่งก็มี การเตรียมการนะครับ โดยมีคณะสงฆ์ข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะครับ ได้ไปรออยู่ที่นครสวรรค์นะครับ ก็บ่าย 2:30 นนะครับ ซึ่งตามกำหนดการนะครับ พระพุทธรูปจะเดินทางไปถึงที่พุทธอุทยานนะครับ บ่าย 3 โมงนะครับ ตามกำหนดการ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็รอขั้นตอนนะครับของพิธีการศุลกากรนะครับ แล้วก็จะมีพิธีนะครับทางศาสนา เพื่อที่จะถวายนะครับให้กับทางพระคุณเจ้านะครับ ที่มาจากพุทธอุทยานนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ คณะพระสงฆ์นะครับนำโดยท่านเจ้าคณะจังหวัดพระธรรมวชิระธีรคุณนะครับ ก็ได้เดินทางมาครับมาจาก พุทธอุทยานนครสวรรค์นะครับ เพื่อจะมา รับถวายนะครับ พระพุทธเจ้าองค์ดำนะครับที่ สั่งผลิตนะครับที่ประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีพิธีนะครับ รับมอบเพื่อที่จะนำไป พุทธาภิเษกนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในช่วงบ่ายของวันที่ 28 มีนาคม 2567 นะครับ ตอนนี้เราก็มา ที่ลานรับสินค้านะครับ ครับก็เป็นขั้นตอนทาง พิธีศุลกากรนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็เป็นพระคุณเจ้านะครับ ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ พระธรรมวชิระธีรคุณนะครับ ได้มา เป็นประธานนะครับที่จะรับมอบนะครับ พระพุทธเจ้าองค์ดำนะครับ ครับก็มีทางญาติโยมนะครับพุทธบริษัทที่เดินทางมาจากนครสวรรค์นะครับตั้งแต่ตี 4เมื่อคืนนะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้านะครับก็มา นมัสการนะครับ พระพุทธเจ้าองค์ดำ ซึ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับตั้งแต่วันที่ 23 มีนานะครับก็มา ผ่านพิธีศุลกากรนะครับวันนี้นะครับ พระพุทธรูปจำลองนะครับก็มีขนาดนะครับหน้าตัก 63 นิ้วนะครับ สูงจากพระเพลานะครับถึงพระเกศาเนี่ย69 นิ้วนะครับซึ่งก็มีขนาดใกล้เคียงนะครับกับ พระพุทธเจ้าองค์ดำนะครับ องค์ที่เป็น องค์จริงนะครับที่ประเทศอินเดียนะครับ ครับตอนนี้พระธรรมวชิระธีรคุณนะครับเจ้าคณะ จังหวัด นครสวรรค์นะครับ ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับวิทยาเขตนครสวรรค์นะครับก็มาเป็นประธานนะครับในการรับมอบในวันนี้
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ คำถวายผ้าอาบน้ำฝน อิมานิมะยังพันเตวสิกสาติกานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆอิมานิวสิส สาติกานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าอาบน้ำฝนกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าอาบน้ำฝนกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
อันนี้ที่บ้านเป็นโรงงานทำเอง
โอ้ล่ะโอ้โมทนาสาธุ
เป็นผ้าอาบน้ำฝนที่แบบว่าไม่มีในประเทศไทย
ขอมีแต่ความสุขความเจริญความสมปรารถนานะ
อาจารย์บอกว่าให้วางแบบตรงเทินมา
อ๋อ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์ปฏิบัติธรรมถวายในหลวงด้วย ทอดพระป่าคณะสงฆ์ด้วย แล้วก็อัญเชิญพระเจ้าองค์ดำ สามกิจกรรม
ก็มี
วันนี้เราอยู่กันที่แหลมฉบังนะครับ ซึ่งเรามารับนะครับ พระพุทธเจ้าองค์ดำนะครับ ซึ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับ เมื่อวันที่ 23 มีนาคมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพระคุณเจ้านะครับ พระธรรมวชิระธีรคุณนะครับ ท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับ นครสวรรค์แล้วก็เป็นรองอธิการบดีนะครับ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ วิทยาเขตนครสวรรค์นะครับ ซึ่งวันนี้พระคุณเจ้านะครับ ได้เดินทางอัญเชิญพระพุทธเจ้าองค์ดำนะครับ ซึ่ง มีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อานนวลอินนะครับ แล้วก็คณะ ศิษยานุศิษย์นะครับ ได้สร้างนะครับถวาย ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีพิธีนะครับ พุทธาภิเษกนะครับที่พุทธอุทยานนครสวรรค์นะครับ ซึ่งก็ ทราบว่าช่วงนี้นะครับทางพื้นที่นะครับ ก็มณฑลพิธีนะครับที่จะจัดงาน ที่จะรับอัญเชิญนะครับ พระพุทธเจ้าองค์ดำนะครับ ก็มีคณะสงฆ์ข้าราชการนะครับ พ่อค้าประชาชนนะครับ ก็เตรียมนะครับที่จะอัญเชิญนะครับ พระพุทธรูปไปประดิษฐานนะครับ ที่ พุทธอุทยานนครสวรรค์นะครับ ก็อยากจะกราบนมัสการนะครับ พระธรรมวชิระธีรคุณนะครับ ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ได้พูดถึงนะครับพระพุทธรูปนะครับที่มารับกันในวันนี้นะครับ เพื่อนำมาประดิษฐานนะครับ ที่พุทธอุทยานนครสวรรค์นะครับ กราบนมัสการครับ
ขอเจริญพรจ้ะ
ครับ ก็ ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ดำนะครับ ซึ่งก็เป็นสีดำ สร้างจากหินแกรนิตนะครับซึ่งถ้าดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีเทาๆ แต่ที่เป็นสีดำเนื่องจากว่าถ้าเราชโลมน้ำมันงานะครับ ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะครับ ก็อยากจะให้พระคุณเจ้านะครับ เล่าความเป็นมานะครับ ในการที่ประสานงานจนกระทั่งวันนี้นะครับ วันที่ 28 มีนาคมเนี่ย ทางหลวงพ่อองค์ดำได้เสด็จมาถึงเมืองไทยนะครับ
กระผมอาตมาพระธรรมยธีรคุณในนามคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์และก็ในนามพี่น้อง พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ทุกท่านโดยมีผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์นั้นเป็นต้น ได้รับถวายพระพุทธเจ้าองค์ดำจากคณะผู้ช่วยศาสตราจารย์อานและพร้อมด้วยคณะศรัทธาซึ่งมีโยมเลและโยมประพัฒน์เป็นต้นได้น้อมนำมาถวายแก่คณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งจะมีฐานไว้ที่พุทธอุทยานนครสวรรค์ดังนั้นวันนี้อาตมาภาพพร้อมด้วยคณะส่วนหนึ่งได้มา ร่วมพิธีถวายการต้อนรับพระเจ้าองค์ดำณ ท่าเรือแหลมฉบัง
ครับ
ซึ่งในขณะท่านทั้งหลายก็เห็นอยู่ว่าพระพุทธรูปองค์ดำนั้นได้เสด็จมาถึงประเทศไทยเราแล้วณที่เรือแหลมฉบัง
ครับ
วันนี้วันที่ 28 มีนาคมศกนี้ก็จะ กราบอัญเชิญพระเจ้าองค์ดำนั้นได้เสด็จไปที่พุทธยานครสวรรค์เพื่อจะประกอบพิธีในการพุทธภิเษกต่อไปในวันข้างหน้าดังนั้นในวันนี้ ในนามคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์และก็ในนามของพุทธศาสนิกชนชาวไทยทั้งประเทศต้องขอโมทนาบุญขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อานและคณะทุกท่านซึ่งมีโยมเลโยมพัฒน์ได้ จัดสร้างพระพุทธเจ้าองค์ดำแกะสลักจากหินแกรนิต ต่อไปจะเป็นสีดำอย่างที่คุณโยม ได้พูดถึงว่าต้องมีการชโลมด้วยน้ำมันจึงจะเกิดองค์ดำต้องขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายมาในโอกาสนี้ก็หวังว่าท่านทั้งหลายนั้นคงจะมีส่วนร่วมในการที่จะไปกราบไหว้สักการะบูชาและไปร่วมพิธีในการพุทธาภิเษกต่อไปในวันที่กำหนดเวลาได้ชัดเจนแล้วจ้ะ
ครับก็ท่านผู้ชมครับ เวลาค่อนข้างจะเร่งรีบนะครับ เนื่องจากว่า ทางนครสวรรค์นะครับมณฑลพิธีหน้าองค์พระพุทธศรีสัพพัญญูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปจัดกันที่นั่นนะครับแล้วก็มีทั้งคณะสงฆ์นะครับข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะครับก็เตรียมต้อนรับตามกำหนดการนะครับ
ใช่จ้ะ
ก็จะไปถึงที่ พุทธอุทยานเนี่ยประมาณบ่าย 3ถึง3 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็จะมีพิธีที่นั่นประกอบพิธีที่นั่นนะครับ
ซึ่งในวันนี้มีพิธี3กิจกรรมด้วยกัน
ซึ่ง ครับผม
พิธีแรกก็คือคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ร่วมด้วยกับส่วนราชการพ่อค้าประชาชนชาวนครสวรรค์ซึ่งมีว่าการจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยจะร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นกุศลแด่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ด้วย
ครับ
แล้วก็จะมีคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์พระป่าคณะสงฆ์ด้วยแล้วก็จะมีพิธีต้อนรับพระเจ้าองค์ดำนี้ด้วยมี3กิจกรรมด้วยกันจ้ะ
ครับก็ทราบว่านะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของนครสวรรค์เนี่ยจะมาร่วมในงานนะครับ ก็จะมีท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็มีคุณชุติพรเสชังนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ก็จะมาร่วมในพิธีในครั้งนี้ด้วยนะครับ
มีท่านหนึ่งท่านพลเอกคืออาตมาได้ในนามคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ในฐานะเป็นเจ้าภาพถวายการต้อนรับเนี่ยได้ทำหนังสือเชิญ
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนครสวรรค์อย่างเช่นผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์ท่านทวีเสือภักดีกุล
ครับ
ท่านพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็
ครับ
ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์คือท่านรองชุติพรเสชัง
ครับ
และหลายๆท่านที่ได้ออกหนังสือเชิญมาร่วมพิธีถวายการต้อนรับในครั้งนี้ด้วยจ้ะ
ครับครับ สำหรับประวัตินะครับของพระพุทธเจ้า องค์ดำนะครับ พระพุทธเจ้าองค์แรกของโลกแห่งนาลันทานะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเราจะได้มีประวัติโดยสังเขปนะครับ เพื่อท่านจะได้ทราบถึงความยิ่งใหญ่นะครับ ความศักดิ์สิทธิ์รูปองค์นี้ แล้วก็เป็นบุญของคนไทยนะครับ เหมือนที่พระคุณเจ้าได้บอกว่าเมื่อประดิษฐานแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะมา ขอพรนะครับ พระพุทธรูป ซึ่งก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการรักษาโรคเรื่องของมงคลชีวิตนะครับ ก็เชิญมาที่พุทธอุทยานนะครับ ก็
เจริญพร
เดี๋ยวก็คงจะ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมเดินทางกันบ้างตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้นำนะครับ เรื่องราวเหล่านี้นะครับ เสนอให้พุทธศาสนิกชนนะครับ ได้รับทราบนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสไปนมัสการต่อไปนะครับ ก็สุดท้ายนะผมขอกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับ พระธรรมวชิระธีรคุณนะครับ เจ้าคณะจังหวัด นครสวรรค์นะครับ รองอธิการบดีนะครับ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ วิทยาเขตนครสวรรค์นะครับ ขอกราบนมัสการแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอเจริญพร
ครับ เกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่อองค์ดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโลกนะครับ พระพุทธรูปองค์ดำหรือหลวงพ่อองค์ดำพระพุทธเจ้าองค์แรกของโลกแห่งนาลันทา รัฐพิหารประเทศอินเดีย มีความศักดิ์สิทธิ์ พระเกศทรงบัวตูมปางนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ชี้แม่พระธรณีตามที่คนไทยเรียกขานว่าปางมารวิชัย เป็นพระพุทธรูปสีดำหน้าตักกว้าง 60 นิ้วฟุต สูงจากพระเพลาถึงยอดพระเกศ 69 นิ้วฟุต สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยพระเจ้าเทวาปานระหว่างพุทธศักราช 1353 ถึง 1393 นะครับ นับถึงตอนนี้นะครับก็อายุเกือบ 1,200 ปีนะครับ จากการที่ท่านตาลนาถกับท่านธรรมสวาทิน พระทิเบตสองรูปผู้เห็นเหตุการณ์ได้บันทึกเอาไว้นะครับว่ากองทัพมุสลิมหลังจากเข้าปกครองดินแดนชมพูทวีปฝ่ายเหนือและแคว้นมคธได้แล้วเกือบทั้งหมด ก็เริ่มทำลายวัดวาอารามตลอดจนปูชนียสถานทางพระพุทธศาสนาเกือบทั้งหมด รวมถึงวัดนาลันทา ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลก ซึ่งขณะนั้นเจริญรุ่งเรืองมาก มีพระภิกษุพำนักและเข้ามาศึกษาเล่าเรียนเป็นจำนวนมากราว 30,000 รูปได้ถูกทำลายลง เผาเอกสารทางพระพุทธศาสนาไปจนหมดสิ้น รวมทั้งองค์หลวงพ่อองค์ดำที่ถูกเผาทำลายและจมอยู่ใต้กองดิน พร้อมซากปรักหักพังเป็นเวลานานถึง 700 ปี จนเมื่อปีพุทธศักราช 2458 ดร.สปูนเนอร์ นักโบราณคดีชาวอังกฤษได้ค้นพบเป็นหลวงพ่อองค์ดำเป็นพระพุทธรูปเพียงองค์เดียวที่เหลืออยู่ในบริเวณวัดนาลันทาที่ยังคงความสมบูรณ์ที่สุด จะมีหักบิ่นเล็กน้อยเฉพาะที่พระนาสิกและองคุลีข้างขวาเท่านั้น หลวงพ่อองค์ดำเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีพลังพุทธานุภาพด้านรักษาโรคและมหาลาภที่ชาวบ้านในละแวกนั้นได้เคารพกราบไหว้หลวงพ่อองค์ดำโดยนับถือเป็นที่พึ่งดุจเทพเจ้าประจำหมู่บ้าน ถึงขนาดเป็นหมอที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วยรักษาเด็กที่เกิดมามีรูปร่างผอมแกร่งให้อ้วนสมบูรณ์ได้อย่างน่าอัศจรรย์จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว รวมถึงพุทธศาสนิกชนไทยที่ได้มีโอกาสเดินทางไปสักการะหลวงพ่อองค์ดำที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพร ซึ่งต่างก็ประสบความสำเร็จและโชคดีมีชัย สมปรารถนาโดยถ้วนทั่วอย่างเหลือเชื่อ และสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งก็คือทุกครั้งที่จะมีการโยกย้าย มักจะเกิดเหตุอาเพศที่ไม่คาดฝันอยู่เสมอ เช่นฝนตกอย่างหนัก เกิดฟ้าผ่าอย่างรุนแรง เป็นเหตุให้การโยกย้ายไม่สำเร็จ ถึงขนาดรัฐบาลอินเดียจะอัญเชิญเพื่อไปประดิษฐานที่พิพิธภัณฑ์ ก็ไม่สามารถกระทำได้เช่นกัน ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับพลอากาศโทน้อยภาคเพิ่มนะครับ ท่านเป็นอดีตเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารอากาศนะครับ ก็วันนี้ก็เราก็เห็นนะครับ พุทธศาสนิกชนนะครับ มากันมากมายเหลือเกินนะครับ ก็คงจะเรียนถามท่านนะครับ ว่าวันนี้ท่านมามีส่วนนะครับในการ support นะครับในการเคลื่อนย้ายพระพุทธรูปองค์ดำอย่างไรบ้างครับ
ครับครับผมก็ได้ประสานจากพี่โดมมาจริงๆขออนุญาตเรียกท่านพี่โดมก็แล้วกันว่าท่านเป็นคนประสานว่ามีคนรู้จักที่มีศักยภาพโลจิสติก
ครับ ครับ
ส่งพระองค์ดำนี่ไปถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จะไปทางภาคอีสานด้วยนะครับ
ครับ อ๋อเข้าใจว่าจะมีอีกองค์เรามีสององค์นะครับอีกองค์คงไปที่วัดโนนทองหลาง
ครับครับครับ ครับครับ
อำเภอโพธิ์ทอง
ครับครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับครับครับก็จะเป็นอย่างนั้นครับโดยก็ประสานจากนะขออนุญาตเรียกชื่อพี่หนิงนะครับ
ใช่ไหมครับครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมประสานพี่หนิงแล้วก็พี่หนิง
ครับผมเป็นเลขาสมาคมนายร้อยกำลังสำรองนะฮะ
ครับครับครับ
ครับครับ
ซึ่งก็มาในจัดในระบบโลจิสติก แล้วก็ขับเคลื่อนในการนำพระองค์ดำนะฮะสู่นครสวรรค์นะฮะซึ่งมีประชาชนรอกราบไหว้สักการะนะฮะเดี๋ยวทีมงานเราเนี่ยจะไปแวะที่ศาลากลางจังหวัดอยุธยา แล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
นะครับให้ประชาชนได้สักการะและก็พระสงฆ์ศึกษา
ครับครับครับ
พระสงฆ์ศึกษานี่หมายถึงว่าไปที่วิไลสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ที่ใหญ่ แล้วก็ให้คณะสงฆ์ได้ศึกษาพระองค์ดำที่มีมานานเป็นพันปีนะครับก็ได้ให้ประชาชนได้เข้าถึง
ครับ ครับ
ของจริง
ครับ
ครับครับ
ครับ
พระพุทธเจ้าองค์แรกของโลกนะครับ ก็เป็นแบบเป็นองค์จำลอง ซึ่งปกติจำลองเนี่ยจะเล็กกว่าองค์จริง ปรากฏว่าองค์จำลองเนี่ยหน้าตักจะกว้างกว่าองค์จริง3
ครับครับ
นิ้วนะครับ
อืมครับ
ครับ
ขอเสริมนิดนึงฮะหินอันนี้นะฮะพระเจ้าองค์ดำเนี่ยฮะที่นาลันทาเนี่ยเป็นหินพันเดียวกันตระกูลเดียวกับองค์นี้ที่เอามา
ครับ
แล้วตอนนี้เอามายากมากและตอนนี้ทางอินเดียเนี่ยนาลันทาเนี่ยคงให้แค่สององค์นี้แล้วก็คงจะไม่ได้ให้แล้วครับ
ครับ
ถ้าให้หรือขอก็ต้องใช้อภินิหารนิดนึงแต่ตอนนี้
ครับผมครับ
ครับครับครับ
เขาปิดแล้ว
ครับผมครับ
ครับครับ
เราโชคดีมาก
ครับ
ทางสมาคมในร้อยนะฮะแล้วก็ท่านเจ้ากรมน้อยนะฮะ
ครับ ครับ
ท่านเจ้ากรมอดีตเจ้ากรมทหารอากาศนะฮะท่านได้ให้ความร่วมมือแล้วก็มาสักการะแล้วก็มาช่วยในอำนวยความสะดวกครั้งนี้
ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณ
ก็ถือเป็นโชคดีนะครับของชาวไทยที่ได้มีโอกาสนะครับไปกราบนมัสการนะครับ พระพุทธรูปที่ต้องเรียกว่าถ้าเป็นองค์จำลองก็มาอยู่ที่ประเทศไทยเพียง 2 องค์เท่านั้นเองนะครับ
ครับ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  ครับครับ
ท้ายที่สุดก็อยากจะให้ท่านพลอากาศโทน้อยนะครับ ภาคเพิ่มอดีตเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารอากาศนะครับ ได้เชิญชวนนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเรามีพระพุทธรูปนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับมาประดิษฐานอยู่ที่นครสวรรค์แล้วนะครับ ก็อยากให้ท่านเชิญชวนนะครับ ผู้ติดตามชมนะครับพุทธศาสนิกชนนะถ้ามีโอกาสเนี่ยได้ไปกราบนมัสการครับ
ครับครับ พี่วิไลสงฆ์ ครับขอ เชิญชวนนะครับพุทธศาสนิกชนครับทุกท่านทุกเหล่านะครับก็เป็นโอกาสดีของท่านนะครับบอกว่าที่เป็นได้มานมัสการและร่วมทำบุญนั้นยิ่งใหญ่ ถือว่าหาโอกาสนี้ไม่ได้อีกแล้วและการทำบุญในช่วงว่าจะใกล้ช่วงสงกรานต์นะจะมีบุญพิธีทำสรงน้ำหรือว่า พรมเกี่ยวกับน้ำมันช่วงประมาณสงกรานต์นี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้มาร่วมมันประกอบบุญอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผู้สืบทอดของพุทธศาสนาต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ กราบขอบพระคุณครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับตอนนี้ประมาณ 11นะครับ 11 นาฬิกาแล้วเดี๋ยวตามพิธีนะครับที่จะจัดที่มณฑลพิธีหน้าองค์พระพุทธศรีสัพพัญญูนะครับจะมี การต้อนรับนะครับพระพุทธรูปนะครับก็มีทั้งคณะสงฆ์นะครับข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะเขาก็มาเตรียมตัวรับอยู่แล้ววันนี้ก็คงจะเป็นพิธีใหญ่นะครับผม
ครับครับ ครับ
ก็ขอบพระคุณนะครับท่าน
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับเราได้เห็น พุทธศาสนิกชนนะครับทั้งฝ่ายพลเรือนทหารนะครับแล้วก็ท่านเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์นะครับพร้อมคณะวันนี้ได้เดินทางมาที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับเพื่อที่จะรับถวายนะครับพระพุทธรูปองค์ดำนะครับซึ่งเดินทางมาจากประเทศอินเดียนะครับก็เดี๋ยวหลังจากตอนนี้แล้วนะครับก็คงจะใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงนะครับที่จะเดินทางไปสู่พุทธอุทยานที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็คิดว่านะครับท่านที่ได้มีโอกาสติดตามชมนะครับถ้ามีโอกาสผ่านไปที่พุทธอุทยานจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็เชิญชวนนะครับไปกราบพระพุทธรูปนะครับในประเทศไทยเพียง2องค์เท่านั้นนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอนุโมทนาบุญนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ